เอา ผักบุ้ง ผักบุ้งผักพริกแกง โอ้เลือกไม่ถูกเลย อันนี้ ปลาหมึกใช่ไหมครับ ปลาหมึกนะ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูก เอาไข่พะโล้ให้ผมลูกหนึ่ง น้ำขอน้ำหน่อยครับ น้ำราดเลยครับ โอ้เยอะมากเลือกไม่ถูก นี่ครับดูขนม ไข่นี่ขนมอะไร โอเคครับ ข้างในคนเยอะครับหน้าร้าน หาที่นั่งก่อน
บ้านนั้น
แค่นี้ก่อนครับ